เจริญพร กลุ่มสกาเรนะ ทำบุญวันนี้เป็นฝ่ายสังฆทานวัดโบสถ์สามเสน พระเก้ารูป ขอโมทนาบุญ วันนี้คือเป็นบุญที่อันยิ่งใหญ่ในประเทศไทย แม่พันปีที่ล่วงลับไปไม่กี่วันนี้เราถือโอกาสทำบุญรวมในวันนี้ด้วย สนอง เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่โยมทำครั้งนี้ ไฟสังฆทานอุทิศ วันเกิด รวมๆไปก็ได้ทุกวัน บุญกุศลนี้จะทั่วอำนวยอวยพร ที่กลุ่มสกาเรนะ ร่วมกัน ถวายสังฆทาน ทุกวันพระ เวียนไปทุกวัดในกทม ถือโอกาสนี้ เป็นบุญอันใหญ่หลวงแต่วันนี้ครบรอบ รู้สึกว่า สองครั้งแล้วหรือสามครั้งในวัดโบสถ์นี้เข้ามาวัดโบสถ์นี้ มาถวายสังฆทาน แล้วก็เจริญพรกลุ่มสกาเรนะ ที่ยังไม่มาที่ที่โมทนาที่ช่วยบุญมาในคำครั้งนี้ ขอบุญกุศลในครั้งนี้ขอไปถึงทุกๆคนทุกๆท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่ามีโรคมีภัย คิดอื่นการใดขอให้ได้ทุกการตั้งมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านด้วยเทินขอเจริญพร
สาธุ